เอ็งกอนี่คืออะไรครับ
เอ็งกอเนี่ยครับคือมันเป็นการแสดงของคนจีนในสมัยก่อน ถ้าจะเอาคำว่าเอ็งกอมาแปลความหมายก็คือ การอยู่ร่วมการรัก การเชื่อมความสามัคคี การมีความผูกพันในหมู่คณะนะครับ แล้วโดยความเป็นจริงก็คือเป็นการแสดงศิลปะทางวัฒนธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นของชาวจีนแต่มันเริ่มต้น ที่เมืองไทยก็คือที่พนัสนิคมนะครับเป็นแห่งแรกครับ
ประวัติความเป็นมา มันมีอย่างนี้ มันมีว่า ก็คือคนตรงคนตรงฉินเนี่ยถูกพวกขุนนางไม่ดีที่เรียกกังฉินเนี่ยขับไล่ออกจากเมือง ขุนนางที่กังฉินเนี่ยคือไม่ดีก็ยึดครองเมือง ทีนี้ปรากฏว่าขุนนางกังฉินเนี่ยเมื่อครองเมืองมาแล้วเนี่ย ประชาชนเนี่ยอดอยากมากทนไม่ไหวพอทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยทำยังไงอ่ะ คนหนึ่งก็ขึ้นเขาไปไปเล่าให้ ผู้ยิ่งใหญ่เขาเหลียงซานเนี่ยฟัง ในร้อยแปดคนเนี่ยพวกนี้เข้าวางแผนกันจะกอบกู้เมืองเพื่อจะกลับให้สู่ความร่มเย็นเหมือนเดิมก็ปรากฏว่าเอ๊ะเราจะเข้าเมืองได้ยังไง ก็ดีจังหวะ จังหวะ สายรายงานมาว่าในเมืองเนี่ย ที่เขาถูกไล่มาเนี่ยกำลังจะจัดงานฉลองกัน ไอ้เจ้าเมืองที่ไม่คนที่สายไม่ดีเป็นกังฉินเนี่ยจะจัดจะจัดเมืองฉลองกัน เอ่อขุนนางที่ฝ่ายดีฝ่ายตรงฉินเนี่ยเขาก็รวมตัวกัน เขามาประชุมกันวางแผนกันว่าเอ๊ะเราจะยึดคืนเมืองยังไง ก็ปรากฏว่า เราจะต้อง แปลงหน้ากัน เพราะถ้าถ้าเราเคยดูหนังจีนก็จะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย คนจีนเนี่ยเขาจะวาดหน้า นักโทษใช่ไหมติดตามกำแพงเพราะนั้นเนี่ยแล้วมันก็จะมีทหารสองคนใช่ไหมอยู่หน้าประตูเมืองว่าคอยมองว่าคนเนี้ย ที่ประกาศจับใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักรบเนี่ยแห่งเขาเหลียงซานหรือพวกเนี้ย เขาก็วางแผนโดยการวาดหน้าเหมือนงิ้ว เพื่อเอามาแสดงอ้างว่ามาแสดงในงานนี้ฉลองเมือง แต่การฉลองเขาเนี่ยกว่าจะเข้าเมืองได้เนี่ยเขาต้องตรวจอาวุธอีก แต่ในสายในเมืองเนี่ยเขาก็มีสายพวกของพวกคนคนดีไว้ เพราะฉะนั้นพวกนี้เข้าเมืองได้ก็คือต้องไม่มีอาวุธ แต่ คนเหล่านี้เขาวางแผนกันมาแล้วก็คือการฝึกซ้อมมาแล้วว่าอาวุธของเขาดีสุดคือไม้ ไม้ก็คือไม้คู่นั่นแหละไม้คู่ของเอ็งกอนั่นแหละนั่นคืออาวุธ เขาก็เอาอาวุธจะเป็นไม้ตีเข้าเมืองนะครับตีแสดงเข้าเมืองเสร็จแล้วก็เอางูเป็นหลักแต่ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในต้องต้องเต้นต่อหน้าเจ้าเมือง พวกนี้เขาก็เต้นกันเต้นกันเต้นกันพอได้จังหวะงูเนี่ยจะเป็นหัวหอกเอางูจริงเนี่ยพุ่งเข้าไปหาเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็ถูกงูกัด นั่นคือสัญญาณที่ว่า คนที่เต้นเอ็งกอนั้นเริ่มแปลงเป็น นักรบละ ฉะนั้นนักรบพวกนี้ก็คือเอ็งกอเนี่ย หรือที่ชาวจีนบางทีเรียกพะบูเนี่ยก็จะตีพวกขุนนางกังฉินต่างๆเนี่ยทหารต่างๆเนี่ยจนแพ้ราบคาบแล้วยึดเมืองกลับมาเป็นสำเร็จ
การวาดหน้าหน้าสมัยก่อนสมัยลุงเล่นตอนเด็กๆนะครับก็จะใช้สี ซึ่งเขาเรียกว่าสีฝุ่นนะสีฝุ่นซึ่งงานก่อสร้างทั่วไปจะใช้กัน นะครับแล้วก็ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะฮะน้ำมันพืชคือน้ำมันมะพร้าวส่วนใหญ่ ผสมให้ได้ขนาดแล้วก็ใช้ภูกันของจีนเรียกว่าปิกเนี่ย มาวาดหน้ากัน นะครับ ในการวาดหน้าสมัยก่อนนั้น จะจ้างคนที่เล่นงิ้วมาวาดให้แต่ปัจจุบันเราก็ได้ถ่ายทอดขึ้นมา แล้วก็ใช้จินตนาการให้มันเป็นออกไปทางหน้าอื่นน่าจะมีเรียกกันง่ายๆสองแบบนะครับยกตัวอย่าง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะเรียกว่าหน้าใหญ่คือถ้าทึบๆปึงครึ้มๆหน่อย ก็เรียกว่าหน้าใหญ่นะครับแต่ถ้าหน้าเล็กเนี่ยจะเป็นแนวนี้ครับจะเป็นแนวนี้คือบางๆแล้วก็มีสีสันมีเส้นเล็กน้อย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องข้างๆนี่ก็จะเป็นการผสมผสานของ ของหน้าเล็กนะมันเกิดจากการจินตนาการว่าเราจะใส่อะไรลงไปใส่สีลวดลายแบบไหนลงไป การแต่งกายที่จริงแล้ว
แต่ต้องให้เป็นเกียรติเป็นพิธีนะ
ถ้าเป็นเรื่องของเอ็งกอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าศิลปะวัฒนธรรมไปทางด้าน คนจีนซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการวาดหน้าก็จะวาดหน้าคล้ายงิ้ว การแต่งกายก็จะคล้ายนักรบนะครับแต่ว่าสีสันที่ทาง ของอำเภอพนัสนิคมเน้นขาวดำนะครับเน้นขาวสีดำแถบขาวนี่ ก็คนสมัยก่อนซึ่งเป็นผู้รู้เนี่ยเขาก็มาขยายความออกมาว่า มันเป็นการพรางตัวที่ ดีกว่า คือก่อนที่เมื่อเรามีการนัดหมายว่าเราจะมีการฝึกซ้อมมีการแสดงที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่งานใดก็รับก็ตามนะครับ เอ่ อเราก็จะมีการไปสืบค้นหาต้นข้าวนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าคือ จะไปดูต้นข้าวที่สวยงามนะครับ มีความแข็งแรง ในความรู้สึกที่เห็นแล้วเออต้นข้าวต้นนี้ นะครับเป็นต้นที่สวยงามมากแข็งแรงดีอะไรทำนองนี้แต่ต้องเน้นว่า ให้เป็นต้นข้าวที่ไม่อยู่ในกลุ่มอาจจะอยู่โดดเดี่ยว นะครับซึ่งเราเรียกกันทุกวันนี้ก็เรียกต้นข้าวกำพร้านะครับ สามารถเลี้ยงตัวเองดูแลตัวเองได้ไม่อยู่ในกลุ่มอะไรต่างๆแต่เราก็จะไปดูเมื่อไปดูเสร็จแล้วเราก็จะมีพิธีกรรม โดยการนำสิ่งของนะที่จะไปไหว้เหมือนกับอัญเชิญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีไปเมื่อไปเนี่ยเราก็จะไปกันแบบสบายๆคือไปค่อนข้างจะเรียกว่าเงียบๆก็ได้ นะครับแต่เมื่อมีถึงพิธีอัญเชิญขึ้นต้นข้าวขึ้นจากท้องนามาใส่กระถางเนี่ย ก็จะมีการจุดประทัดนะครับมีการตีกลอง แล้วก็จะแห่ไปในรอบตลาดพนัสนิคมในเส้นทาง ซึ่งเคยใช้เส้นทางก็คือถนนสุขุมจรตลอดสาย อันนี้ก็จะเสมือนว่าเราเป็นการ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าขณะนี้มีการแสดงมีการซ้อมเอ็งกอมีการแสดงเอ็งกอ ครับโดยที่ไม่ต้องไปบอกใครตามบ้านเมื่อได้ยินเสียงกลองทุกคนจะรู้เลยว่าจะมีการ ซ้อมเอ็งกอและแสดงเอ็งกอ
เอ็งกอของพนัสนิคมเนี่ยเป็นเอ็งกอที่ ต้องบอกตรงๆว่าเป็นพระบู๊จริงๆสังเกตเมื่อเราสังเกตว่ากองเนี่ยจะเร็วตีตีเร็วและแรง ไม่เหมือนงิ้วไม่เหมือนมังกรสิงโต และถ้าสังเกตดีๆว่าท่าเต้นต่างๆของเราเนี่ย จะเร็วตั้งแต่หัวจรดเท้า อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ็งกอคณะอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่นนครสวรรค์เนี่ยจะช้ามากจังหวะกองถ้าพวกเราดูดีจากซีดีหรือจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยของเขาจะช้า ช้าแล้วเขาก็เต้นไม่ใช้ทุกส่วนของร่างกาย แต่ของเราเนี่ยเป็นเหมือนนักรบ จะสังเกตว่า เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายของเอ็งกอที่นครสวรรค์หรืออุดรธานีเนี่ยหรือแม้กระทั่งของภาคใต้จะมีหลายสีสันแต่ของเราเนี่ย เน้นสีดำเป็นชุดทหารเป็นหลัก เพราะนั้นทหารเนี่ยคือใครคือนักรบนักรบนั้นจะต้อง เร็วแล้วก็ไวเข้มแข็ง เนี่ย คือของเราท่าเต้นที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาจึงจึงมีคนที่ชอบและติดตาม
ก็ ดีครับสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ มีไปเรื่อยๆก็ดี
น่ารักดีอ่ะยิ่งเจอตัวเล็กๆก็ป้านั่งหัวเราะเรื่อย ก็เชิดเป็นที่เชิดหน้าชูตาของอำเภอพนัส
ชอบดูตั้งแต่เล็กแล้ว
ก็อยากให้มีเรื่อยๆ
คือเขาเล่นจังหวะช้ากว่าเราของเราจะเร็ว
ของของเราสนุกกว่า
สนุกมันตื่นเต้นกว่า
ใช่ใช่
อ่าว่ารวดเร็ว
ของที่นี่สนุกกว่านะ
มันคึกคักดี
แล้วแต่งหน้าอะไรดีกว่า
คึกคักแต่นครสวรรค์มันช้า ค่อยๆก๊อกก๊อกไปเลยลำไปเลย
ที่นี่ดีกว่านะ
อ่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ที่ครูอยากเห็นก็คือว่าตราบใดก็แล้วแต่ ถ้าครูไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้แล้ว หรือไม่มีส่วนที่จะมารับผิดชอบโรงเรียนนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะเห็นในคนรุ่นหลังต่อไปเนี่ย ได้มา สืบสานเจตนารมณ์คือการอนุรักษ์ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นครูใครก็ได้ จะเป็นชุมชนเป็นชาวบ้าน เป็นหน่วยงานหรือองค์กรไหนแล้วแต่สามารถที่จะเผยแพร่ ตำนานเนี่ยเอ็งกอเนี่ยของบ้านเราเนี่ยคืออำเภอแม่คมเนี่ยให้ดำรงคงอยู่แล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเนี่ยเด็กๆพวกนี้ จะต้องสามารถที่จะ เต้นได้และไปต่อยอดถึงแม้ตัวเองเนี่ยโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ มาสอนเด็กรุ่นต่อๆไปได้ นี่นี่นี่คือสิ่งที่ครูคาดหวัง
แล้วลุงแหลมอยากเห็น อนาคตของเอ็งกอเป็นยังไงบ้างครับ
เออเรื่องอนาคตเนี่ย มัน คือถ้าถามว่าอยากเห็นยังไงอยากเห็นให้มีต่อไป นะครับแต่ก็เป็นห่วงว่ามันจะหมดไปนะครับเพราะหาคนที่จะสืบทอดตำนานเอ็งกอพนัสนิคมนี่ยากมากรูปแบบของพนัสนิคมนี่อาจจะสูญไปถ้าหากว่า พวกเราเด็กเหล่านี้ไม่มาช่วยกันอนุรักษ์คาดว่าอาจจะหมดไป ที่เชิงกัน
ทำไม ถึง มาเล่นเอ็งกอครับ
มันสนุกดีร่างกายแข็งแรงครับ
ทำให้ออกกำลังกาย
แล้วรู้จักได้ไงครับเอ็งกอ
พี่เคยเล่นอยู่ครับก็เลยมาเล่นตามพี่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เรามาเล่นมาแสดงเราภาคภูมิใจไหม
ภาคภูมิใจครับ
ถ้า เราโตขึ้นเราจะเล่นเอ็งกอ
สืบทอดครับเล่นเล่นกันครับ สืบทอดเลยครับ
เอ็งก็ <laughs>